สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวบ่าวป้อม ขออนุญาตแนะนำตัวผมบ่าวป้อมเป็นศิษย์สายตรงหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณวัดป่าอิสธรรม ตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร บ่าวป้อมเป็นคน โดยกำเนิดอากาศอำนวยโดยกำเนิดอยู่ในพื้นที่วันนี้บ่าวป้อมก็มาขอขอบพระคุณท่านลูกค้าในส่วนของ พระบูชา นี่องค์นี้เป็นพระบูชาเนื้อทองเหลืองรมดำขนาด7นิ้ว มีเจ้าของแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากได้เพิ่มเติมบ่าวป้อมก็มีองค์นี้นะครับเป็นพระบูชาเนื้อทองเหลืองรมดำ หมายเลข12วันนี้บ่าวป้อมเข้าไปวัดไปหาหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่ท่านเมตตามากท่านได้จานหมึกสีทองให้นะครับสวยงามเข้มขลัง ด้านนี้ หลวงปู่เมตตา เขียนชื่อของหลวงปู่ครับเห็นไหมครับศูนย์จันทวัณโณด้านนี้ให้ สำหรับหลายคนหลายท่านสงสัยใต้ฐานของรุ่นนี้มีดีอะไร นี่ใต้ฐาน ของรุ่นนี้จะเห็นว่ามี เหรียญสยบสองพยัคฆ์สอหนึ่งอยู่ใต้ฐานพร้อมกับมวลสารอีกหลายอย่าง พลอยอีกหลายสี สุดยอดมาก หลายท่านเคยได้รู้จัก หลวงปู่ศูนย์หรือในพื้นที่จะเรียกว่าหลวงตาศูนย์ หลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้จักบ่าวป้อมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อน หลวงตาศูนย์เป็นคนพื้นเพ บ้านวาใหญ่เป็นคนพื้นเพอากาศอำนวยโดยกำเนิด บวชตั้งแต่อายุ20 ปี นะครับจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็ถ้านับอายุท่าน 85 ปีหน้าก็86 แล้ว อายุหลวงปู่ ท่านก็ถือว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระวัดป่า หลายๆท่านเคยได้ยินปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลของหลวงปู่หลายๆรุ่น ยกตัวอย่าง ในมือบ่าวป้อมรุ่นนี้สยบสองพยัคฆ์สอหนึ่งรุ่นนี้ก็เป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมากมายทั้งประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของ คน ลูกศิษย์ลูกหาทุกภาคทั่วประเทศและยิ่งถ้าเป็นสายทหารสายตำรวจตามหากันมากแต่บ่าวป้อมโชว์ให้ดูก่อนว่าบ่าวป้อมก็มีให้บูชา ยังเหลือไม่เยอะท่านใดสนใจรีบหน่อย ใกล้หมดแล้ว ส่วนรุ่นพระบูชาสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกนี้ บ่าวป้อมจะบอกความพิเศษให้ฟัง เป็นพระบูชาที่ปลุกเสก3 วาระ วาระแรกพร้อม รูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกเมื่อปี 63 วาระ2ที่ปู่เขียวคำชะโนด วาระ3ที่วัดป่าอิสรธรรมพร้อมสยบสองพยัคฆ์รุ่น3ถามว่าทำไมบ่าวป้อมรู้เพราะบ่าวป้อมอยู่ในเหตุการณ์วันปลุกเสกด้วย หลายท่านที่ชมคลิป YouTube ของบ่าวป้อมสามารถไปดูย้อนหลังคลิป ที่พิธีปลุกเสกที่คำชะโนดกับสยบสองพยัคฆ์รุ่น3ได้ พุทธคุณนะครับ พระบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนนะครับหลายคนสอบถามว่าเด่นในด้านใดบ่าวป้อมบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นรุ่นสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อพระบูชาหรือเหรียญนะครับเด่นมากในเรื่องมหาโชคมหาลาภหรือ มหาบารมี อันนี้คือพูดง่ายๆมหาลาภมหาบารมีเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อไหมครับยิ่งยุคนี้ยุคโควิดสถานการณ์ การค้าการขายลำบากการงานลำบากหลายๆท่านได้ไปมีประสบการณ์มาเล่าให้บ่าวป้อมฟังพี่บ่าวป้อมครับ เหรียญที่เช่ากับพี่บ่าวป้อมพี่บ่าวป้อมเชื่อไหมเมื่อก่อนไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยพอได้เช่าเหรียญมานั้นได้ถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกดีใจมาก หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่ลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านก็มีโอนปัจจัยมาให้บ่าวป้อมไปถวายให้กับหลวงปู่ที่วัดบ่าวป้อมก็ยินดีรับเป็นสะพานบุญให้ วิ่งไปมาใกล้ๆนี่คือประสบการณ์อย่างแรก ประสบการณ์อย่างที่สอง ที่บ่าวป้อมเคยลงในคลิปใน YouTube ไปแล้วเป็นประสบการณ์นะครับ รถเก๋งเกิดเหตุพลิกคว่ำ ข้างถนนด้วยความเร็ว 120 ปรากฏว่ารถหมุนติ้วติ้วติ้วทางคันสภาพรถไม่ต้องพูดถึงเดชะบุญด้วยบารมีของวิศวกรรถยนต์หรือเดชะบุญด้วยบารมีของหลวงปู่สูนย์ปรากฏว่าแคล้วคลาดมาสี่คนนะครับทั้งครอบครัว หลายๆท่านสงสัยแน่นอนเขาต้องคาดเข็มขัดนิรภัยบ่าวป้อมก็บอกคนขับคาดแน่นอนแล้วอีก3คนล่ะ บ่าวป้อมยกตัวอย่างง่ายๆขนาดบ่าวป้อมขับรถไปกับภรรยาภรรยาดูแล้วดูอีกยังไม่ค่อยอยากจะคาดเข็มขัดเลย แล้วลูกอีก2คนล่ะจะคาดไหม รถกลิ้งอย่างเงี้ย คิดดูครับรอดปาฏิหาริย์ อันนี้ก็ ไปคุยกับเจ้าของคนที่ขับรถมาแล้วเขาก็บอกว่าสาธุบุญด้วยบารมีของหลวงปู่จริงๆนะครับแล้วก็บ่าวป้อมก็มองว่า ไม่เป็นไรทั้ง4คน จากสภาพรถยุบขนาดนั้น สุดยอดนะครับบางท่านก็เล่ากับบ่าวป้อมว่าพี่บ่าวป้อมเชื่อไหม ตั้งแต่ เช่าพระกับพี่บ่าวป้อมมา คือบ่าวป้อมกระซิบนี่นะครับบ่าวป้อมมีของแถมให้กับ ทุกท่านที่เช่าพระกับบ่าวป้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นหมาก จีวรสายสิญจน์ข้าวก้นบาท หลายคนสงสัย เขาใช้ยังไงล่ะครับพี่บ่าวป้อม บ่าวป้อมบอกไว้เลยครับคำหมากของหลวงตาศูนย์หรือหลวงปู่ศูนย์ ใครก็ตามแต่ที่มีไว้นะครับช่วยให้ค้าขายดีหรือพูดง่ายๆว่าถ้าขายของนั่งมาได้พักเพราะว่าคำหมากของหลวงปู่เนี่ย มีบารมีมากช่วยแผ่เมตตาให้คนเข้า มาลุม ข้าวก้นบาทความหมายของข้าวก้นบาทคือมีกินมีใช้ไม่หมด สุดยอด จีวร ถ้ามีจีวรของหลวงปู่นะครับบ่าวป้อมรับประกันนะครับแท้ทั้งทุกอย่างจากบ่าวป้อมจีวรก็แท้ๆที่บ่าวป้อม ขอเมตตาจากหลวงปู่มาเพื่อ สมนาคุณให้กับทุกท่าน นะครับถือว่ามีหลวงปู่ติดตัว ฝ้ายผูกแขนนี่บ่าวป้อมก็มีถามว่าฝ้ายผูกแขนนี้จากประสบการณ์ฝ้ายผูกแขนเชื่อไหมครับ มีหลายๆคนมาเล่าให้ฟังว่าพี่บ่าวป้อมครับ ได้รับของแถมแล้วแล้วก็ผูกให้ลูกผูกให้ตัวเอง แล้วปรากฏว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเขาบอกในพื้นที่เนี่ย ติดโควิดกันหมดเลยแต่เขาไม่ติด บ่าวป้อมก็เลยบอกว่าโอ้สาธุบุญแต่อย่าลืมว่าไม่ติด แต่ก็อย่าประมาทครับต้องดูแลรักษาตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าไม่ติดปุ๊บโอ้ยข้าพเจ้าไม่กลัวไม่ใช่ นะครับ ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วย อันนี้บ่าวป้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวป้อมพูดนี้นะครับต้องขอแจ้งทุกท่านว่าโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะเรื่องนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ครับแจ้งไว้ก่อน แล้ววันนี้บ่าวป้อมก็จะมาบอกวิธีจัดหิ้งพระในบ้าน หลักในการจัดหิ้งพระในบ้านนะครับเพื่อเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะครับควรหันหน้าไปทางทิศเหนือหรือประตูบ้าน นะครับหรือทิศที่สำคัญที่สุด ควรเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านเช่นโถงหรือห้องรับแขก อันนี้เบื้องต้น เพราะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนหัวใจสำคัญ ครับของบ้าน กว้างอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับหลีกเลี่ยงตั้งในมุมอับและไม่วางหิ้งพระหันหน้าเข้าบ้านเพราะอาจจะลดพลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ อันนี้เบื้องต้น และที่สำคัญควรหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำและมีแสงสว่างในหิ้งพระสม่ำเสมอ ของบูชาสำหรับพระบูชาในบ้าน นะครับเบื้องต้นเลยธูป3ดอกความหมายทุกท่านทราบอยู่แล้วคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเทียน2เล่มความหมายคือพระธรรมวินัยหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดอกไม้หรือพวงมาลัยหมายถึงการสักการะพระสงฆ์น้ำเปล่านะครับหมายถึงการระลึกถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าส่วนผลไม้และขนมหวานจะมีหรือไม่มีก็ได้ คำสวดพื้นฐานสำหรับพระบูชานะครับตั้งนะโม3จบตามที่ทุกท่านรู้จักกันนะครับแล้วก็กล่าวคำอาราธนาพระรัตนตรัยนะครับ พูดง่ายๆว่าบทนี้เป็นเบื้องต้นที่ทุกท่านนะครับ ทราบกันอยู่แล้ว นะครับ อรหังสัมมาก็นะโม3จบเสร็จปุ๊บอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ขั้นที่1อันที่2นะครับสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ อันที่3นะครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิแล้วก็กราบ3ครั้งอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานของคำบูชานะครับพระรัตนตรัยพระบูชาในบ้าน อันนี้บ่าวป้อมแจ้งแนะนำให้กับทุกท่านทราบ และสำหรับยินดีกับท่านเจ้าของใหม่นะครับพระบูชาสยบสองพยัคฆ์7นิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองรมดำองค์นี้ด้วยบ่าวป้อมเดี๋ยวจัดส่งให้ภายในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ บ่าวป้อมนะครับและลูกค้า FC ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับทำอะไรขอให้ มีแต่ความสำเร็จมีความสุข นะครับทำอะไรก็ตามขอให้สุขสมหวังทุกประการแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ